สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้กลับมาพบกับครูมะอีกแล้วนะคะ ครูมะนางฟาติมะเกมบู ประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง สำหรับสัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับผู้นำพอเพียง ก่อนอื่นเราไปฟังบทเพลงกันก่อนได้เลยค่ะ
อยู่อย่างพอเพียงรับรองได้ว่าเพียงพอแค่เรารู้จักพอเรานั้นก็สุขใจ อยู่อย่างพอเพียงรู้จักกินรู้จักใช้ไม่ต้องยืมใคร พอใจเท่าที่เรามี แม่ให้ค่าขนมก็เลือกซื้อที่ถูกใจ แต่จะซื้ออะไรก็ต้องดูเงินที่มีถ้าซื้อไม่หมดหยอดใส่ออมสินยิ่งดี จำไว้นะเด็กดีต้องฝึกอดออมรู้ไหม อยู่อย่างพอเพียงรับรองได้ว่าเพียงพอแค่เรารู้จักพอเรานั้นก็สุขใจ อยู่อย่างพอเพียงรู้จักกินรู้จักใช้ไม่ต้องยืมใคร พอใจเท่าที่เรามี
เด็กๆจ๋าเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาพร้อมๆกันเลยนะคะ เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เรื่องของความพอประมาณนั่นเองค่ะ
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน จากแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ที่ทรงดำริขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับประสบนิกรชาวไทยมาเป็นเวลามากกว่า สามสิบ ปี โดยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำริ คือการยึดทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนการใช้ความรู้ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง มีคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจและการกระทำครับ
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะยึดตามหลักสามห่วงสองเงื่อนไขนะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของความพอประมาณนะคะ ซึ่งความพอประมาณก็คือความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไปนะคะ โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นค่ะ เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ในระดับที่พอประมาณนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รับความรู้ไปแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ เด็กๆอย่าลืมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยสำหรับวันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ